นะคะ จะเริ่มณบัดนี้
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ศพหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังล่มโพพังงา คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจ เหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโต เห็นย่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่อยาก จะอยู่อีสาน เป็นหลานย่า โม
ค่ะวางมือพนมมือไว้ที่หน้าอกนะคะ ตัวตั้งตรง พนมมือค่ะ พนมมือ พนมมือค่ะ
กราบคุณย่า ขอบารมีวีรสตรีของชาติ แผ่อำนาจ เรืองรอง ผ่องไสว คือมิ่งขวัญ เมืองโคราช ประกาศชัย ศูนย์รวมใจ ของทุกคน วิมลบุญ เหล่าสตรี รำบวงสรวง ปวงลูกหลาน ย่าของบ้าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมคุณ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทอญ
ค่อยๆเงยหน้า วางมือค่ะ วางมือไว้ ค่ะ คุกเข่า ตั้งเข่า ยืน เตรียมนะคะ เตรียม ไป เก้า กระทุ้งนับ สอง สาม สี่ หมุน หมุน เตะ
ชาวโคราชฟ้อนไว้นาปีไกร ถวายองค์ พระวชิระเกล้าปิ่นแคว้นแดนดาวชาวไทยเทิดธงชัยจอมราชา ทรงทศพิธราชธรรม ความรักเกื้อกูลชนไพบูลย์ทรงไพศาลทรง อุ่นปวงประชา เมตตา วิไลมิ่งขวัญชาวไทย พสกนิกรหมู่เกียรติขจรปัตภี วโรกาสเจ็ดสิบสองพรรษา มหามิ่งมงคลเฉลิมพระชน องค์ภูมินเหล่าปวงราชทั่วแคว้นแดนดิน ถวายพระพรบดินทร์จากสยาม ชวนทุกยามพระเกษมสำราญจิรัตติกาลทรงพระเจริญ อีกองค์มเหสี ราชินีสุดปรีดา งามสง่าชมเชิดชินคู่ราชา แห่งธานี ขวัญชีวินชาวสยาม พระทัยงามเพลิดแพรวเย็นผ่องแผ้วดังสายชน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เกียรติขจรทั่วสกลมิ่งมงคล ทรงเปลืองปราดนักวิทยาศาสตร์ เจ้าฟ้า ชาวประชา แสนภูมิใจ เลิศองค์ไทยเลิศล้น บรรดาข้าขอฉลอง ละอองพระบาท รวมพระราชกมลกตัญญู ทุกผู้คน ล้วนสกลราชสีมาตราบสิ้นดินฟ้า ไม่สมัครจะจงรักภักดีไทย ขอคุณพระองค์ทรงปราโมทย์เจริญรุ่งโรจน์แจ่มจรัส นิรัตติไสยยิ่งพระยศ ธำรงไทยเกียรติเกรียงไกร เรืองนองชาวโคราชทั้งปองถวายพระพรพระ ย้อนองค์พระเจริญ บวงสรวงสดุ บวงสรวงสดุดี ย้อนยาดีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย ยาโม ผู้ชาญชัย อนุบายข้าไพรี นำปวงชนผู้กล้า นำปวงชนผู้กล้า ราปัญจาด้วยใจ ด้วยเลสะเมตา ด้วยเลสะเมตา ปริวาวแตกแยกปราณปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญาเป็นอาวุธ กลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญ ฉลาดและอาจหาญ ฉลาดและอาจหาญปกป้องบ้านต้านภัย ปวงหา บรรดาลานปวงหา บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวิต บวงสรวงดวงชีวิตนี้ให้ท่านพิมานแวน ขอพรวอนยาท่าน ขอพรวอ ญาท่านไทยล้านโลกสมสุขเส ราชีมาเมือง ราชีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรูผู้ใดหานศัตรูผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว ไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแหงหญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลก็ไกว สู้ศึกไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหว เกียรติก้องไกล กระเดื่องดิน หลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชมามวยมาตรการ บูชาอมรินทร์บูชา อมรินทร์โปรดได้ยินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพพมงคลขวัญ จงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
โคราชบ้านฉันผูกสัมพันธ์แน่นหนัก โคราชนี้มีความรักให้กับคนทั่วแผ่นดิน หากใครผู้ใดมาเยือนถึงเรือนเขาน้ำมีกิน ผ่านใจไหลรินไม่มีวันสิ้นเลือนหายลองดูหัวใจของคนบ้านฉัน โคราชไม่ขาดไม่แคลนนี่คือดินแดนหญิงเก่งชะกัน โคราชนี่ยอดที่สุดเมืองชาวมงกุฎดังทั่วโลกัน เมืองจินตาถ้าไม่ดีไม่มีประวัติคำขวัญของเมืองโคราชมีโคราชงานสำคัญ ปราสาทหินเมืองพิมายสร้างไว้ได้เด่นดังบัน ด่านเกวียนเช่นกันเขามีดินปั้นชื่อดังเห็นแล้วก็ยังชะเย็นใจ เรามีไม่กลายเป็นหินมรดกทั้งสิ้นในแผ่นดินไทย มีโรงนางงามจักรวาลสาวนนฉันดังลั่นไป ไกล โคราชคนสวยลูกสำรวยรุ่งเรืองผิวขาวสาวอำเภอเมืองงามประเทืองแม่สาวโนนไทย ไทยไล่คือพระทองคำคมคำสาวงามพิมายผาหลวงอวนลายก็สวยบาดใจเสียจังแก้มสนางนางงามตา เมืองคงหน้าตาคมคายแม่สาวผู้ใหญ่เหมือนนางพญา โนนสูงไม่มีใครแซงปล่อยให้นนแดงงามแข่งสีดา ประพายห้วยทะเลงสวยร้อนแรงจริงนาพุ่มพวงทมินชัยถ้าใครได้ควงสาวชุมพวงงามเหมือนอัมพา จักราชนางบาดหัวใจ โชคชัยงามไกลทาทา เมืองปักดันนาฉันสวยโสภาโสภีสาวคอนบุรีสวยดีเหลือเกิน สงสารเรือนร่างสดใสต้องยกนิ้วให้สาวจากสูงเนิน น้องบุญมากน่ารักเสียจังยิ่งสาวบางอย่างยิ่งดูยิ่ วังน้ำเขียวที่ท่องเที่ยวมากมายปากช่องก็มีเขาใหญ่ใครได้ไปจะแสนเพลิดเพลิน ถิ่นนี้ก็มีสาวงามมากล้ำเศรษฐีมีเงิน ยิ่งดูยิ่งเพลินช่างงามเหลือเกินเพลิดพริ้วแม่สาวสีคิ้วลำตะโค อำเภอจากตาหวานยิ่งนักสาวเทพรักษ์ใครก็อยากจะจองทะเลสอสีจางแก้มแดงขามสะแกแสงหนึ่งไม่มีสองน้องนางแน่น้อยงามอ่อนช้อยผิวพรรณละเอียดอำเภอเฉลิมพระเกียรติสาวหน้ามนตำบลช้างทองล้วนแต่ลางแม่ยาโม มาโชว์ชะดำฉลองโคราชเรืองรองหนึ่งไม่มีสองรองใครเรารวมน้ำใจสามัคคี โคราชไม่ขาดคนงามจิตใจไม่ดำมีแต่คนดีๆโคราชไม่ขาดคนสวยรวยน้ำใจลองมาเที่ยว กัน สิ
กราบเลยค่ะ สวยงามมากเลย หนึ่ง สอง สาม เงยหน้า หนึ่ง สอง สาม ตัวตรง วางมือไว้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ยังไม่นับนะคะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม เข่าคือ อ่า คุก คุกเข่าก่อน ช่วงนี้นะคะ ที่จะบางทีจะเคาะเอานะคะ จะนานนิดนึงเพราะว่าโดรนเขาจะจับพวกท่านนะคะ ออกสู่ประตู ทั่วโลกนะคะ เราจะไปท่องโลกแล้วนะ <laughs> นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เข่าขวา หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ลุกขึ้นไหมคะ รอ รอเขาหน่อยเนาะ อ่า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไหว้สวยๆหนึ่งครั้ง ปรบมือให้เจ้าของนะคะ ต่อเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ